4 ราศีชีวิตลำบากแต่ยังไงก็ไม่จนตอกทำดีแล้วจะรวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีจะมีโชคลาภชีวิตคนเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป บางราศีอาจต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่ด้วยพลังแห่งดวงดาวและการทำความดีของพวกเขาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและพบกับความมั่งคั่งในที่สุด ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรมักเจอกับความท้าทายในชีวิต แต่ด้วยความมุ่งมั่นและอดทน คุณจะไม่มีวันจนตอก จนเชื่อมั่นในตัวเองและทำดีอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน ดาวพฤหัสบดีจะส่งผลแห่งพลังโชคลาภมาให้คุณในเร็ววันนี้ ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันอาจรู้สึกว่าชีวิตกำลังเดินทางบนเส้นทางที่ขรุขระ แต่อย่าได้ท้อจงใช้ความละเอียดรอบคอบ และความขยันของคุณในการทำความดี เช่น การอาสาช่วยงานสาธารณะ ดาวศุกร์จะเกื้อหนุนให้คุณพบกับโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดฝัน ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก แม้ว่าจะเจออุปสรรค แต่พลังความมุ่งมั่นของชาวราศีพิจิก จะช่วยให้คุณฝ่าฟันอุปสรรค จงใช้พลังนี้ในการทำความดี โดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ดาวอังคารจะส่งผลพลังแห่งความสำเร็จและความมั่นคงมาให้คุณอย่างไม่คาดคิด ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ชาวราศีกุมมักมีความคิดสร้างสรรค์ล้ำสมัย แต่อาจเจอกับความไม่เข้าใจจากคนรอบข้าง อย่าท้อถอย จงใช้ความคิดของคุณในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อสังคม ดาวยูเรนัสจะนำพาโอกาสที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ร่ำรวยทางวัตถุและจิตใจ ไม่ว่าคุณจะเกิดในราศีใด จงจำไว้ว่าการทำความดีคือกุญแจสำคัญที่จะนำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิต ยิ่งให้ยิ่งได้รับ นี่คือกฎแห่งจักรวาลที่ไม่มีวันผิดพลาด ดังนั้นจงมั่นใจและทำความดีต่อไป แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จและความร่ำรวยอย่างแน่นอน เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 100%แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวักอันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ